ชวนมาสัมผัสเสน่ห์หลาดใต้เคี่ยม ตลาดชุมชนอันร่มรื่น ณ อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ตลาดแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งซื้อขาย แต่เป็นศูนย์รวมของดีประจำถิ่นที่แท้จริง ตั้งอยู่ใต้ร่มเงาของต้นเคี่ยม ทำให้บรรยากาศเย็นสบายตลอดวัน สินค้าจากใจชาวบ้าน ที่นี่คุณจะได้พบกับผลผลิตจากไร่สวนของชาวบ้าน ทั้งผักปลอดสารพิษ อาหารทะเลสดๆ และสมุนไพรพื้นบ้าน ที่สำคัญคืออาหารและขนมจะบรรจุในภาชนะจากธรรมชาติ เช่นใบไม้ หรือวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่าย เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม รสชาติที่หาทานยาก ลองชิมอาหารพื้นเมือง และขนมโบราณที่หาทานได้ยากในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อ หรือขนมหวานต่างๆ ที่รับรองว่าอร่อยถูกใจ บรรยากาศสบายๆ นอกจากการเดินเลือกซื้อของแล้ว ยังมีซุ้มนั่งพักใต้ต้นไม้ และสามารถเดินเล่นชมวิวริมคลองละแม และชายหาดที่สวยงามได้อีกด้วย หลาดใต้เคี่ยม เปิดทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวที่ต้องการพักผ่อน และสัมผัสวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข และพบกันที่ชุมพร กดกระดิ่งและติดตามข่าวสารจังหวัดชุมพรก่อนใคร อย่าลืมเลือกเป็นรายการโปรด จะได้ไม่โดนการปิดกั้นการมองเห็นจากทาง Facebook